มาแล้วนะครับกับ Ibanez AZ2407F นะ เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุด Generation ใหม่ล่าสุด มีการเปลี่ยนแปลงที่บอดี้ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นล่าสุดของปี 2023 เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่สีแรกก่อนเลยนะครับ นี่ สีแรกนี้นะครับจะเป็นสีที่ชื่อว่า Brownish Sparkler Light จะออกสีแบบ Sunburst นะครับ แล้วก็มีความแบบเข้มๆเท่ๆเนาะ ส่วนอีกสีหนึ่งนะครับ นี่สีนี้จะมีชื่อสีว่า Sodalite นะ จะออกแบบ Bluebird ฟ้าๆนะครับ ก็มีความเท่เนาะสีเหมือนกางเกงยีนเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบอดี้เขาดีกว่าเนาะว่าไอการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ สิ่งแรกที่เห็นกันได้อย่างชัดๆนะครับนั่นคือผมรู้สึกว่า ขอบเขานะครับ มีความแบบเป็นสันอะมันจะเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยเยอะขึ้นนะครับและอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่า generation เนี้ยเขามีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือบอดี้เนี่ยมันมีความเป็นเหมือน Ibanez RG ประมาณหนึ่งเลยครับส่วนสเปคนะครับก็คือบอดี้เนี่ยจะเป็นไม้ basswood นะแล้วก็ปะหน้าด้วย frame maple หนา 4 มิลลิเมตรเลยทีเดียวในเรื่องของคอคอก็จะเป็นไม้ roasted maple นะครับมาด้วยกันทั้งหมด 24 fret นะฮะซึ่ง fret ของเขาจะเป็น fret jumbo stainless steel แล้วก็ลูกบิดธรรมดาที่ไหนล่ะให้โกโตะมาด้วยนะจ๊ะตัวนี้เนี่ยจะเป็นโกโตะรุ่น MGT Locking ครับผมก็ตัวนี้เรียกได้ว่าเหนียวแน่นหนึบนะครับไว้ใจได้เลยทีเดียว มาพร้อมกับคันโยกนะที่เป็นคันโยกโกโตะเช่นกันรุ่น T1502S นะผมว่าคันโยกรุ่นนี้เนี่ย ใช้ยังไงโยกยังไงก็มันมือนะครับไม่มีผิดเพี้ยนแน่นอนในส่วนของปิกอัพนะครับจะเป็น DiMarzio ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับโดยตัวหน้าจะเป็น Ann Norton แล้วก็ True Velvet แล้วก็ Tone Zone นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้ลองปิกอัพลักษณะนี้มาแล้วมันอร่อยลงตัวกลมกล่อมเลยทีเดียวครับและสายจากโรงงานก็จะเป็นเบอร์ 10 46 มาให้เลยนะครับก็มีความตึงมือที่ค่อนข้างพอดีเลยทีเดียวนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกสีหนึ่งใกล้ๆกันดีกว่านะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นสี Brownish Sparkler Light นะมันจะมีความเท่ๆอยู่นะครับสวยงามเลยทีเดียวพวกรายละเอียดต่างๆนะพวก fret inlay อะไรพวกนี้มันก็จะเป็นแบบเป็น dot ที่เรืองแสงเนาะ AZ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาใส่ใจในเรื่องนี้มาอยู่แล้วแหละนะครับ ส่วนที่ใส่สายแจ็คนะครับก็เป็นแบบเดิมเลยนะก็คือว่ามันจะเป็นที่เสียบไปแบบแนวแบบทิ่มลงอ่ะแบบนี้เลยนะครับผมว่าทุกคนคงอยากจะไปฟังเสียงของกีตาร์ตัวนี้กันแล้วแหละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ จากที่ลองไปนะครับเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยเสียงมันมีความแบบหนาแน่นมากๆเลยนะ ซึ่งก็แปลกใจนิดนึงว่าเอ๊ะ body basswood ปะหน้า frame maple ทำไมมันหนาได้ขนาดนี้ แต่พอมาดูเอ้ยมันเป็นปิกอัพ DiMarzio นี่นะ ผมไม่แปลกใจมากเลยครับว่าทำไมเสียงมันถึงหนานะครับ ก็ด้วยปิกอัพตัวนี้นั่นเองนะ มาพูดกันถึงเรื่อง finishing กันบ้างนะครับ finishing กีตาร์ตัวนี้ก็หายห่วงได้เลยเนาะเพราะว่าเป็น Made in Japan นะครับพวกงานแลกเกอร์งานคอนะครับการขัดคอของเขามีความเรียบเนียนครับสมกับราคาของเขาจริงๆนะครับ การสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ยที่ผมจับก็คือแบบมันไม่บาดมือมันสัมผัสก็ดีนะครับ แล้วก็พวกวัสดุต่างๆ ก็เป็นโกโตะที่ผลิตจาก Japan เองนะครับ อันนี้ยอมรับเลยนะครับว่างานของญี่ปุ่นเนี่ยดีเป็นอันดับต้นๆของโลกก็ว่าได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อ CT Music Shop มาได้เลยนะครับ ซึ่งกีตาร์รุ่นนี้เนี่ยทั้ง 2 สีเนาะที่ผมเกริ่นไปเนี่ยสามารถเข้ามาลองกันได้ที่ CT Music Shop เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อดใจมือสั่นแบบไม่ไหวแล้วอยากจะสั่งเลยนะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งมาได้ที่ CT Music Shop นะครับ ทางเราก็มีการจัดส่งออนไลน์นะครับถึงมือคุณทั่วประเทศไทยเลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ